ฝากใจพี่ลอยลงไปบนนภา ข้าฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อละพึงละบัน อ๋อสัญญาณมันไม่มีหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ แพทจะพาพี่ๆทุกคนขึ้นไปดอยกอเซโลนะคะ คนขับของเราก็เหมือนเดิมค่ะ กิจสปาไรเดอร์นะคะ แล้วก็น้องอ้นแล้วก็น้องรามนะคะ ที่เราไปด้วยกันนะคะก็คือตอนนี้เราแยกย้ายกับพี่ทททไปแล้วนะคะ น้องราม
เที่ยวกับลาบ
แล้วก็ แล้วก็เรากำลังจะขึ้นไปอ่ะตอนเนี้ยเรามาทางแม่ แม่สามแลบนะคะ มันจะมีทางขึ้นอยู่สองทางที่เมื่อเช้าแพทบอกนะคะ มันจะมีทางที่แม่ขัดตวงใช่ไหมคะ สามารถไปได้แต่ว่าพอดีเมื่อคืนฝนตกค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ฝนก็ตกด้วยนะคะเขาบอกว่าทางอันตรายมาก แต่ว่าถ้าเรามาฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่เราก็เลยเลือกเส้นทางนี้มา เราก็เลยเลือกเส้นทางทางนี้นะคะ ที่จะเดินทางไปกอเซโลค่ะ เดี๋ยวแพทจะถ่ายระหว่างทางให้ดูนะคะว่า ถนนเป็นยังไงบ้าง เละเทะเท่าบ้านแพทไหม นะ อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอะไรนะคือ
กอทูเลครับ
กอทูเล
เป็นพม่า
นี่
ขับก็ไม่ผ่อนเลยนะ
ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนถ้าเรามองไปก็เป็นฝั่งพม่าแล้วนะคะ ถนนเริ่มแบบว่าไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ติดค่ะเจอเลย
ได้คอนเทนต์แล้วได้คอนเทนต์แล้ว
โอ้บนดอยแบบนี้เลยค่ะ
เอาพี่กี้ถ่ายด้วย
พี่ก็จะถ่ายเหมือนกัน
ร้อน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 
นี่นะฮะฝนตกกอเซโลนะครับ นี่ครับเส้นทางไม่สำแลบครับ ตอนนี้มีรถชาวบ้านติดอยู่นะ
ถ้าไม่ได้ติดก็ต้องไปช่วย
ใช่เราต้องไปช่วยแล้วแหละถ้าว่าไม่ได้นะ
เราจะติดแล้ว
จะต้องช่วย
ตอนนี้คือมีรถชาวบ้านติดนะคะ เพราะว่าขึ้นไม่ได้ค่ะ
มากเลยครับ ขับ
เราต้องไปก่อนเราไปไง มันเป็นอย่างนี้แหละ เออเหมือนรถไม่มีแรงเลย รอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งสู้ๆเขาสู้เขา เนี่ย พัตตีนโรบาจะละแล้วตนี่ อะไรตนี่นึ
ไปก่อนเลย
เออ
ให้นั่งไหม
อ้าว ที่แม่แลมที่เสียเป็นไล่นะเนี่ย
ถ้าดูพวกเราขับนะดูดูเขาฝืนเมื่อกี้แล้วนะครับทุกคนครับเมื่อกี้เราจะเห็นว่าถ้ารถขับสองเนี่ยก็จะประมาณเหมือนเมื่อกี้เลย
อืม อืม อืม
แต่ถ้ารถขับสี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะขับให้ทุกคนดูนะ
อ่า
อันนี้เราเป็น โฟร์ wheel นะครับเป็น part time นะครับสำหรับจี๊ปมี part time ครับถ้าดูเราไต่ครับเห็นไหมฮะ นิ่มๆไม่ต้องรูดไม่ต้องฝืนนี่ครับทุกคนครับข้อดีของขับสี่นะครับ
โอ้ ไปสบาย เออ
สบายสบายครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ที่เราเห็นรถคันเมื่อกี้นะคะพัตติเขาบอกว่าไปก่อนได้เลยเพราะว่าจะมีน้องๆอ่ะตามมาอีกนะคะเราก็เลย
ไม่ได้ช่วย
อาจจะ ใช่ก็เลยไม่ได้ช่วยเราขอแล้วนะเราบอกว่าให้ช่วยไหมเพราะว่ารถคันนี้มันยังไงมันก็ไปได้อยู่แล้วนะคะ แต่พัตติบอกไม่เป็นไร ไปก่อนเลยโอเค
ก็เลยได้ครับ
ได้ค่ะ
ชมวิว
นี่ทุกคนตอนนี้คือเรามาอยู่ที่ เขาบอกว่าชมวิวนะฝั่งนี้อันนี้สวัสดีค่ะจะไปไหนกันคะ
สวัสดีครับ
ไปกอสโลเหมือนกันเหรอคะ
เออจะไป
นักท่องเที่ยว
กำลังจะไป
กำลังจะไปเหมือนกันค่ะ
สบายครับขับสี่ขึ้นได้สบายครับ
ไม่ลอง
อยู่อยู่อำเภอเองครับลำปางนะ
อยู่ลำปาง
อำเภอเองครับอำเภอเมือง
อยู่เมืองอยู่หน้าป่าไม้
อ๋อหน้าผาไม้น่องแง้วครับ
น่าปะไหม
อ่า อ๋อนี่
โอ้ดู
<laughs> อยู่บ้านตรงครับบ้านตรงมันก็
ผมไม่เสลียง
นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะเฮ้ยบรรยากาศดีนะ ฝั่งนู้นเรามองไปก็คือแบบว่าเป็นเป็นเป็นพม่าเลยนะคะทุกคน
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝั่งนู้น
ถ้ากอเซโลนี่จะเห็นพิษนั่นแหละครับ ปลาเขาขึ้นลงหัวค่ำ
อืมอุ้ยมีเรือขึ้นมาด้วยค่ะทุกคนนู่น โอ้นี่ไง เรือส่งของ
เขาเดินทางส่วนใหญ่จะนั่งจากบ้านสะโฮ
อืม
มาทางคือ เสาร์เสาร์อาทิตย์ บ้านบ้านเรา มาเนี่ยนั่งเรือก็มาทางนี้เพราะว่าทางมันเล็ก
อ่านตรวจด้วยนะคะ จุดสกัดดาวยั่วอ๋อไม่ใช่ ผ่านด่านไปหนึ่งด่านนะคะทุกคน
ด่านเดียว ที่เหลือยาวๆเข้าหมู่บ้านเลย อันนี้ต้องลง
เอาเหรอ
เชื่อฉัน
นี่โอเค
นี่เราเรามาจากบ้านแม่สำแลบเนาะจากแม่เสลียงมาแล้วเรามาอยู่จุดนี้
โอเคครับผม โอเค
จุดนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราตั้งใจว่าเราจะไปม่อนกะละโกโจก็คือเลขหนึ่งอยู่นี่
โอเคอ๋อ
ถ้าเราถ้าถ้าเรามาทางสิบแปดมันจะอ้อมมาก
โอ้โอเค
กว่าจะถึงนี้ เราต้องไปทางนี้ครับไปทางยี่สิบสองจะถึงห้วยแห้งขึ้นไปกะละโกโจก่อน
โอเค
อ่าแล้วเราก็ค่อยอ้อมเข้ามาเที่ยวข้างในอีกข้างในเนี่ยก็จะมีอีกหลายม่อนเลยครับ
ครับผม
อืม
เนี่ยดู จุดกางเต็นท์เพียบเลย นี่ก็คือจุดต่างๆนะครับตามเลข
อ๋อนี่ชื่อต่าง
อืมโอเคโอ้ทุกคนม่อนเยอะมากนะใครที่อยากมาเที่ยวนะครับเยอะมาก
แต่ วันนี้เราจะขึ้นเอ่อบอบโจบโจอยู่ สิบสี่สิบสี่อยู่ทางนี้
ๆอืม
เราก็เลยจะเลือกขึ้นตรงนี้เพื่อที่จะมาตรงนี้
โอเค ใกล้กว่า
ไวกว่าใกล้กว่า
อืม
โอเค
โอเค
บ้านแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
โหทำไม ทำไมน้ำขุ่นมากเลยดูทุกคน
เราจะไปตรงนู้นนะครับเราต้องไปเส้นทางนี้นะครับทุกคน
รถนักท่องเที่ยวค่ะ
เส้นทางก็เราไม่รู้ว่าจะเป็นทางใครแน่ไม่เคยไปนะ
ขายไอติมเหรอคะ
แต่ผมมาเคยไปม่อนกับลักกระโจแล้ว
ขายไอติมขายไอติม
ให้มีไอติมอะไรบ้างครับ
มาดู
ช็อกโกแลตเนี่ยครับ
ยากนะครับ
มีอย่างว่าหมูพี่
มีสตรอเบอรี่มี
มีนมไงอันนี้นม
เมาเมาเมา
เอาไหม
เมา
อ้นเอาตังมา
เสียโอนเอาตังมาเมา
พี่กินยังอ่ะ
บอกให้กดตังค์ทำไมไม่กดกัน
ชาไทย ไม่ครับ
เอาชาเย็นมาครับมีไหม
มีครับมี
เอาเมื่อกี้ที่เป็นสีขาวอะแกอะไรอะ
ขาวนม
อ๋อแม่แม่นะครับติดกะทิครับ
มาเลวันเออมาริวันอะอะไรวะ
นี่อะไรไอติมบนดอยเหรอ
มาริโอไม่ใช่
ขาว
thank you
สองอันแล้วนะ
เฮ้ยผมไม่ได้ถามนะ
นี่นี่นี่ไอติมบนดอยทุกคน
น้ำเอาไหม น้ำกินไหม
ไอติมบนดอยค่ะ
เป็นใบเตยครับ
อันนี้หน่อไม้ไปทำกับข้าวเหรอคะ
ครับผม
มีเห็ดด้วยเล็กน้อย
ไม่ไม่เอาขั้นตอน
เก็บไปเนาะ
ทุกคนไอติมบนดอยไอติมบนดอย
เจ้ย
เป็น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 กระเลียมโพครับ
ก่อนก่อนเข้าหมู่บ้านกอไซโลเข้าทางนี้นี่โดนทางเข้าบ้าน
อ่า
เราต้องกินคนละสีเว้ยเรากินสีเขียว
อ่า
อืม
นี่
ก่อนเข้าหมู่บ้าน
โอเค
ที่เป็นกระถางเนาะเท่าไหร่ครับ
ไปกันต่อ นี่อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจอซีเดอร์นะคะเราจะผ่านไปกี่หมู่บ้านกิน
โอ้เยอะอยู่นะ
เยอะเหรอ
มาถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน
โอเค อ่ะลงดอยแล้วอ่ะเธอ
ระหว่างทางก็จะมีสลับเป็นคอนกรีตกับ โคลนนะฮะ หนังหมูตบแผบเลยนะ
บอกเลยนะคะพี่ๆทุกคนว่าถนนที่เนี่ยแพทว่ามันลำบากกว่าบ้านแพทอีกนะคะบ้านแพทนี่แบบตอนนี้เริ่มพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ที่เนี่ยดู หนักกว่าแพทแล้วก็มีหนักกว่านี้อีกนะคะก่อนเราจะไปถึงกอเซโลนะ และสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีด้วยนะตรงเนี้ย
แต่ไฟฟ้าเข้าถึงนะ
เออแต่ไฟฟ้าเขาได้เลยนี่
ชุดนี้ได้เพราะว่าอยู่ใกล้ใกล้กับแม่สำแลบ
อ๋อแต่ข้างหน้าใช่ไหม อ๋อ
ใช่
แต่บ้านแพทไม่มีไฟฟ้าค่ะ
ถ้าเป็นทางห้วยแห้งจะใช้เป็นไฟฟ้าพลังงานน้ำ
อืม
ขนมเด็ก
มีคนพิการกี่คน
นะ
พี่มีครับ
ลูก
มีคนมีมีกี่คน
โห
สองคนครับมีสองคนนะ บ๊ายบายกล้องก่อนแน่บ๊ายบายกล้องก่อนแน่
บ๊ายบาย ไก่ชนด้วยเอาไก่ชนด้วย ไม่เห็น
เมื่อกี้วิ่งมานี่เห็นอยู่
รถกินเลย เขาวิ่งเล่นกันเองหรือเปล่านั่นน่ะ วิ่งเล่นกันเองหรือเปล่าไม่มา
เด็กมีเยอะไหม
โอ้นี่นี่แบบ
โอ้แล้วเนี่ยเราจะต้องผ่านหมู่บ้านเล็กๆมานะหมู่บ้านอะไรนะ
ใช่ใช่
พี่แพท
กอมูเดอร์
กอมูเดอร์อ๋อนี่ไง
ให้เคลียร์โกเคลียร์
เร็ว
ภาษาอะไรเรียกว่าภาษาอะไร เคลียร์โกเคลียร์โกเคลียร์โก
เคโกเคโก
เคลียร์โกเคลียร์โก
เราหาขนมแจกเด็กนะครับ
อ่า มือไม่ว่างแล้วค่ะ
ผมมือชอปเปอร์
เอามือชมเพอเคลียร์โกเคลียร์โก
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้ว
เอาไออีก
ครับเอาพี่โป้ไหม
ค่ะ เอาอีกน้องจะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้องจะเอาอีก
อ่าอ่า
อ่ะน้องจะเอา
โอ้น้องไม่ถึงโอ้โห อ่านี่ของพี่สาวพี่สาว
ค่ะบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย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 
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
โอ้ตัวเล็กวิ่งหนีแล้ว
กางเกงก็ไม่ใส่
โอ้ยขับข้ามน้ำไม่น้ำนะครับ
ทำอะไร เนี่ยฝนตกแล้วเห็นไหมทุกคน
โอ้
อ่าสกาสกา เอาปิโป้ด้วยปิโป้ปิโป้แค่ปิโป้ยา แค่
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
ไหน
ไปกันคนละหนึ่งอัน
อ๋อหลานหลานลงมาไม่ได้กี่คนกี่คน แต่งตัวสองคนนะครับขอบคุณครับ
แต่ตัวอยู่ บายบาย
บ๊ายบาย
กินกิน
บ๊ายบาย
ว่า
รอรอปิดกล้อง
หมกอ่ะ
ตะบื้อตะบื้อ
เขาไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเราใช่ไหม
เอาออกไหมเนี่ยเอา ไม่ออกนะไม่ออกหรอก
ต้องเป็นแบบว่า แพทแนะนำว่าถ้าขับมาเองได้อะคนต้องเอาแบบคนที่ขับรถเก่งๆนะหรือว่าอ่าอุดหนุนชาวบ้านก็ได้นะคะให้ชาวบ้านอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไง
พาขึ้นมา
พาขึ้นมาค่ะ นี่แบบนี้นี่จะบอกทุกคนว่าลื่นมากๆเลยนะ น้ำนี่คือเป็นร่องเป็นร่องเลยค่ะ อันนี้ฝนเริ่มตกแบบน้อยลงละ ขนาดว่ากิจนี่เป็นคนที่แบบว่าขับขึ้นดอยแบบอันเส้นเนี่ยบ่อยมากเลยนะยังต้องขับช้าๆใช้สมาธิเงียบไม่พูดเยอะแบบเมื่อกี้แล้ว เมื่อกี้พูดเยอะมากเลยอ่ะ
พอเงียบปุ๊บหล่อเลย
เนาะฝั่งนี้แต่ก่อนเขาน่าจะทำไร่หมุนเวียนนะคะทุกคน ตอนนี้คือกำลังแบบป่ากำลังฟื้นฟูอีกรอบหนึ่ง ขึ้นมากทุกคน
ไม่ลงร่อง
ดูค่ะ ว้า อันนี้ก็ชันมากอ่ะ คนตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านกอเซโลแล้วค่ะเพื่อนบอกว่า รอดพ้นแล้วนะคะ จากจุดที่อันตราย แต่ก็ยังมีข้างในอีกนิดนึงใช่ไหม บ้านหลังบ้านใหญ่โตเนี่ยอันนี้คืออะไรโบสถ์หรือเปล่า
โบนะโบ
ใช่ไหม เป็นโบสถ์ใหญ่ๆ โอ้ โมกาเลละปะกิลา เลละปะกิเล
เงี้ย
นี่เลปะละกิเล
กูบื้อ
และกูเบื่อ เออและกูเบื่อ ไงบ้างครับ
ฟอร์จูเนอร์ของ
มาเยอะๆนะครับดูครับดู
ยางไม่ได้เลย
ดู
นี่ขนาด
ทางดีมีเซเว่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทางมีเซเว่นครับโอ้โห
โลลอยห้ามเบรกเลยนะ ถ้าเบรกนี้ท้ายจะแซงอย่างเดียว
ตึงถึงนี่ไงคลิปเปิดอะ
โอ้โห หมอครับผม
อันนี้คือม่อนพบฟ้าเลยทุกคน
สวัสดีค่ะ
เรายังไม่ถึงกอเซโลเลยนะ
เอามือชมเพอ บอกมือชมเพอบอกมือชมเพอล่ะ อ๋อเรานอนที่นี่ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าเป็นดอยอีกอันหนึ่ง ม่อนอะไรไม่รู้ถามกี่นุ่น
อ๋อม่อนพบฟ้านะครับ
พบฟ้า โอ้โหมีเต็นท์นี้เลยค่ะทุกคนแล้วคนตอนนี้คือ ฟ้าหมดเลยเพราะเมื่อกี้ฝน เมื่อกี้ฝนตกอ่ะ
เห็นแค่เห็นแค่พี่แพทไม่เห็นเลยเลย
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่าเสื้อเราเด่นอ่ะ
ใช่
เออ อันนี้รถคันนี้มาตอนที่ฝนยังไม่ตกแน่เลย ถึงแล้วเย่เลย เดินคนเดียวเดินลำพัง โอ้ฉันอยู่กลางข้างกลาง ใส่หมอกค่ะทุกคน กันเนาะ อืมตอนนี้ฝนกำลังโปรยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวในต่อก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอพักก่อนเหนื่อยมากเนาะเหนื่อยมากๆเลย เรียนโนพี่อะ โนพี่ชวนชวนไปยอยให้ให้เกลมือรามอ เนี่ยโนซีละคอยอะ
เออโอกาเฟโลเนี่ยนะ
อ๋อละคอยเนาะแต่มุเลยฮะเลยเด้อเขาเล่แบบเล่ที่ซอนเลยฮะเลยสีเลียวอย่างนี้หมอมาจากอีค่ะมาจะตายอยู่ <laughs> บ่มาจะตายฮะชุก ขอชูราจ้ะ เป็นไงอีค่ะจีเดชา นี่ไงพยาบาล อันนี้ค่ะมาเผาเมียเหมือนกันเนาะมิลินุ เซนาริโอนะคือตำรวจสามีบัลเล่ บัลเล่อ๋อจะบัลเล่เครื่องเมียจ้ะ
เขากำลังขึ้นครับไปสามอ่ะ
สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวอะไรกินคะน้ำมาจะสู้เหรอ
มาตาสูดอดู
ดอดัว อ้าวมาแล้วสุดอดัวเนี่ยจะจะหมดสมิลิกา อ๋อฝั่งนี้ก็มีเหรอ อันนี้ม่อนอะไรอีก
อ๋อนี่ไงอย่างก็ เอามาพึ่งเอามาผ่านั่น
จะกว่าอันดับสู้มาจะสู้เลย
เรื่องแกออมจุนวัว
ว้าตัดต่อเนี่ย อีกหมอทอยา
โอเคได้สิบาท
อืม ไม่อดค่ะอีกค่ะแต่ละ
แกงออม
แกงออม ทออ่ะมันก็แหละโท
อืม
ทุ
โท
โท
โถโถ
โทเททะโท กำลังจะย่างกี่
อะไร
อุ้ยแต่ซุนุมูระสมปอไม่ใช่หรอ
ขอถ้วยเลยปนถ้วยไปหมด
ฮะอาซาอาซามปอไม่ใช่หรอมึงอ่ะข้ออะไรก็นะ ขอเลือกผู้ว่าให้ตีจะซี่จะไปหรอได้หรอ วันนี้คือใช้พลังงานเยอะค่ะหิวมากทุกคน ตอนนี้คือฟ้ากำลังเปิดนะคะ
ไปชาร์จไปชาร์จแบตโดน
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแบบเห็นอันนี้ละ สวัสดีค่ะพี่ ตอนนี้คือเรามาหกโมงแล้วนะคะโอ้วิวสวยมากทุกคน จริง แต่เมื่อกี้เรามาไม่ทันข้างล่างอะ
มันฝนตกฝนตกไหม
แพทก็มาอยู่ที่กอเซโลแล้วนะคะ จะบอกว่าขึ้นมาเมื่อกี้
เขา
ฝนก็ตกใช่ไหมถนนลื่นมาก แต่เพื่อนกิดคือแบบ
ตาลิงมองไม่อ่านออก
ขับรถได้เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเรามาอยู่ที่ม่อน
กำลังโจ
ภาพชัด
ม่อนอะไรนะ
บอโจ
มอโจนะคะ ที่เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปสวยๆอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นมือถือ
อีกหนึ่งม่อนก็คือม่อน
เป็นตัวแคสเฉย
ม่อนอะไรเธอ
บรอดข้างล่างพวกฟ้า
พบฟ้า
ใช่
ข้างล่างเป็นภพฟ้าตรงนี้เป็น
ชอบตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะ
กอโจ มีข้างบนอีกนะทุกคนที่นี่ก็จะเป็นแบบเป็นม่อนเป็นม่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็เรียกรวมกันว่ากอเซโลนะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้คือหนาวค่ะนี่ หมวกแล้วก็เสื้อกันหนาวอีกใบหนึ่ง
นี่เดี๋ยวฝั่งนี้ก็สวยถ่ายเข้ามาเทือกเขา
อันนี้คือก็รอ พี่ทีมงานนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมากันยังไม่ถึงนะ เพราะว่า
บินขึ้นแล้วคน
งานเขาเยอะเราก็เลยต้องออกมาก่อนเพราะว่าเรา
ใช่ไหนๆก็ไปแล้ว
บินไม่ได้บินบินมุมก็ได้
กลัวว่ามันอันตรายนะคะ ก็เลยมาก่อน
แรงแรง
เอาแค่มุมเดียวแล้วแบบกด
กลับเลย
ตอนนี้ฟ้าก็ออกลมแรงมาก
ไม่มีไฟอะไรวะมันแรง
ชอบไปแล้วก็กลับอะไรเงี้ยมันเก็บให้คุ้มอ่ะ
ซื้อขนมมากินด้วย กินข้าวเรียบร้อย
หมุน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 ให้เสร็จ เออแล้วก็เผื่อมาขอบ
โอ้โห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 
คือทางนู้นเลย
พี่ๆที่แบบว่า
ยังไม่เคยไม่คิดว่ามันจะไปถึงตรงนู้นไง
อยากมาเที่ยว อยากมาลองสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ
หมอก
ก็ติดต่อเพื่อนกิจได้นะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวแพทจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าตอนเช้าอ่ะหมอกขึ้นเป็นยังไงบ้าง
อันนี้อันนี้ตอนนั้นแล้ว เห็นหมอกฝั่งนู้นไหม
แต่เราก็จะ
อยากจะขึ้นไปอีกแต่ว่า
อาจจะเห็นหมอก ที่ตรงนี้นะ
เสียวแล้วเสียวแล้ว
ที่ม่อนที่เมื่อกี้เราขึ้นมาปุ๊บมาไม่ทันค่ะ
เคยเคยอัด
ก็จะจะเป็นพรุ่งนี้เช้าที่แบบว่าจะจะถ่ายให้ดูนะคะ
แต่มันก็ return กลับไป
กลับเองเพราะว่ามันเป็นแอร์ไง
กำลังคิดอยู่ว่า
นี่นี่เพิ่งครั้งแรกนี่เพิ่ง
หนาว
รถในรถใน
นี่เหรอ
หนาวมาก
ขบวน